พร้อมครับเอามาเฮ้ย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  เฮ้ยพร้อมทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้คนเก่งบา
บ่ย่านเลยเดี๋ยว
ย
บ่มีย่านเลยดิเอาเลยแต่เพิ่นระบัง
มีความสุข พี่ป๊าเข้ามาหยอกน้องหน่อยลูกแล้ว
เอา
เอา
เอาบะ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
เอาบะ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 
ร้อนร้อนอากาศร้อนย่านนะ เพิ่นบ่มีย่านเลยสู บ่มีย่านเลย
พร้อมครับพร้อม
ดูดูดู
อับปืออับปือ
อาบูอาจะจะ
จ้ะจริงจริงจริง
มานี่นี่อันนี้มาหายายไหมหอม
จ้ะ
หอมเอ้ยเอ้ย อย่าทำลิทำอย่าลิทำจมลงไปดู อย่าลิทำเดี๋ยวตก นั่นดูอะไรนี่ดูดูกล้องเนาะดู
พร้อมคร
ดูกัล้องดูกล้องแล้วลูก
บเงยหน้าไหนลูกเงยหน้าไหนครับคนเก่ง
อันนี้นี่นี่นี่ ฟ้ามันจ่องน้องแล้ว
จึง อ่า